และนี่คือหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิตที่ DPU หลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิตที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเราย่อยกฎหมายให้เข้าใจง่าย เพื่อให้นักศึกษานั้นรู้เข้าใจกฎหมาย วิเคราะห์ปัญหาทางกฎหมาย เขียนกฎหมายได้ที่สำคัญที่สุดปฏิบัติได้จริง และก็จบแล้วมีงานทำแน่นอนครับ ในปีหนึ่งจะเรียนกฎหมายพื้นฐาน เข้าใจกฎหมายในเบื้องต้น และในปีที่สองเราก็จะเรียนภาษาอังกฤษสำหรับนักกฎหมาย กฎหมายอาญา กฎหมายปกครอง กฎหมายเบื้องต้นทางด้านของธุรกิจ ส่วนปีที่สามนักศึกษาจะได้เรียนรู้วิธีพิจารณาความแพ่ง วิธีพิจารณาความอาญา กฎหมายมหาชน ส่วนปีที่สี่เราจะเน้นกฎหมายพิเศษ กฎหมายธุรกิจระหว่างประเทศ กฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา กฎหมายการค้าระหว่างประเทศและอื่นๆที่สำคัญ ทางหลักสูตรให้นักศึกษาได้ฝึกภาษาอังกฤษหนึ่งภาคเรียน แล้วก็มีอาจารย์ที่ปรึกษาแนะแนวเรื่องของการประกอบอาชีพให้น้องๆนักศึกษาด้วยครับ ทางหลักสูตรมีเครือข่ายพันธมิตรมากมาย หน่วยงานของรัฐ หน่วยงานของภาคเอกชนต่างๆ ตอนนี้เราก็มี เอ็ม โอ ยู กับทางต่างประเทศ เรามีห้องปฏิบัติการศาลจำลอง ให้นักศึกษาได้มีโอกาสว่าความจริงในส่วนของการสืบค้นทางด้านของตัวแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Lexis Advance ซึ่งสามารถที่จะสืบค้นกฎหมายได้ทั่วโลก นอกจากนี้นะครับทางหลักสูตรก็มีศูนย์ให้คำปรึกษาทางกฎหมาย รวมทั้งมีแชทบอทสามารถที่จะให้บริการตอบคำถามทางกฎหมายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ นักศึกษาที่จบนิติศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตจะมีงานทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ